ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ เตี๋ยวเรือท่านประธาน วัตถุดิบทั้งหมดพรีเมียม ซุปของเราเข้มข้น แซ่บนัวจนหยดสุดท้ายเลยค่ะ เฟิร์นชามาฟูรุย่าค่ะ
เปียโนสุทธิภาคพึ่งบุญณอยุธยาค่ะ
เราเป็นเจ้าของร้านเตี๋ยวเรือท่านประธานพรีเมียมนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือท่านประธานนะคะ เริ่มจากที่เราสองคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือมากๆเลยนะคะ ที่ไหนอร่อย จังหวัดไหนอร่อย เราต้องไปทานมาทุกที่เลย จะเป็นปทุมธานีอยุธยา อนุสาวรีย์หรือทุกที่ เราก็จะจับจุดเด่นของแต่ละร้านขึ้นมา แล้วก็นำมาประยุกต์ แล้วก็ผสมผสานลองผิดลองถูกจนกระทั่งมันเป็นสูตรของเราเองโดยเฉพาะ ก็นำมารวมกับวัตถุดิบที่มีคุณภาพทำให้ก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยน่าทานแล้วก็อร่อยหอมเข้มข้นเลยอยากให้มาลองกันค่ะ น้ำซุปของเราใช้สมุนไพร 25 ชนิด จะทำให้รสกลมกล่อมไม่เหมือนใครค่ะ ไม่เฉพาะแค่น้ำเราจะเข้มข้น เรายังคัดสรรวัตถุดิบต่างๆ เช่นเนื้อหมู เนื้อวัว เราก็จะคัดมาด้วยคุณภาพ แล้วก็นำมาหมักด้วยสูตรเฉพาะของเราทำให้เนื้อหมูกับเนื้อวัวเนี่ยนุ่มละมุนลิ้นมากเลยค่ะ
เมนูพิเศษของที่ร้านนะคะ ก็จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อไทยวากิวค่ะสำหรับเนื้อที่ใช้ของที่ร้านเนี่ยจะเป็นเนื้อลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นจะมีความนุ่มเวลาเราทำเนี่ยเราก็จะวาง on top บนก๋วยเตี๋ยวเรือของเรา แล้วเราก็จะราดน้ำซุปสูตรพิเศษของเราเนี่ยร้อนๆเลยนะคะราดลงไปเพื่อให้เนื้อเนี่ยแค่สะดุ้งเท่านั้นเอง เราจะต้องทานแบบกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะมันถึงจะนุ่มแล้วก็ละลายในปากของเราอะค่ะก็มีลูกค้าหลายคนที่ทานแล้วก็ซดน้ำซุปจนหมดจานเลยค่ะ นอกเหนือจากเมนูเนื้อไทยวากิวแล้วนะคะ เราก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูเลยที่ห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นพิเศษจริงๆ ก็คือของโปรดท่านประธานค่ะ เมนูนี้ก็คือเราได้ใช้เนื้อตุ๋นส่วนพิเศษ สูตรพิเศษเนี่ยตุ๋นจนนุ่ม มีเอ็นแก้วตุ๋นสูตรพิเศษจากทางร้านด้วยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะเรายังมีเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเมนูหมูชื่อว่าน้ำตกหมูสไลด์ชาบูค่ะ เนื้อหมูจะบางมาก เราสั่งสไลด์พิเศษทำให้เวลาทานกับก๋วยเตี๋ยวจะรสชาติกลมกล่อมแล้วก็นุ่มมากเลยค่ะละมุนลิ้นมาก
อยากให้มาลองเตี๋ยวเรือท่านประธานพรีเมียมกันนะคะ อร่อยรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
ได้ที่ศูนย์อาหารฟู้ดพาติโอเมกะบางนา แล้วพบกันนะคะ